สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับ อยู่กับผมนะครับ GG ที่ช่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนา วันศุกร์ที่ 13 เดือน 6 ปี 68 นะครับผม ก่อนจะไปดูตัวเลขของวันนี้แอดก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม นะถ้าพร้อมกันแล้วก็ มาดูแนวทางของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ 13 เดือน 6 ปี 68 นะครับผม อันนี้คืองวดที่แล้ว งวดของวันที่ 11 3 ตัวบน 033 2 ตัวล่าง020 เนาะ 03320 นะครับ ให้ 7 กับ 8 นะ ไม่มา ไม่เข้าเลย มีแต่ 74 นะ ไปอยู่ 6 ตัวนะ ไปเข้า 6 ตัว 6 ตัวผมไม่ได้นับนะ นับแค่ 4 ตัว ขออภัยด้วยนะครับสำหรับงวดที่แล้ว แก้มือใหม่นะครับผม แก้มือใหม่ เอาใหม่ วันนี้นะ 4 มา 4 กับ 3 นะครับผม 4 กับ 3 4 0 4 1 4 9 30 31 ตามด้วย 39 นะครับ ตัวกันนะครับ 47 37 4 2 4 6 เน้นที่ 4 นี่แหละ นะเน้นที่เลข 4 นะครับ ตัวเน้นก็จะมี ถ้าพี่ๆไม่อยากจับหลายตัว ก็ เอาตัวเน้นก็ได้นะครับนะ 40 41 49 แล้วก็ 30 นะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับ ของวันที่ 13 นะครับ เลข 2 ตัวจบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น หวยลาวเลข 3 ตัวนะครับผม 3 ตัวนะครับ 401 409 407 419 417 แล้วก็ 497 เน้นตัวเลขที่มีเลข 0 401 409 แล้วก็ 407 นะครับผม 401 409 407 หวยลาวพัฒนา วันนี้ 13 เดือน 6 68 นะครับ จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ